กกท.ร่วมกับวิศวกรผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบโครงสร้างหลักของอาคารภายในสนามกีฬาหัวหมาก ดร.ก้องศักดิ์ ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท.เปิดเผยหลังจากเข้าตรวจสอบโครงสร้างอาคารสำคัญต่างๆภายในสนามกีฬาหัวหมากหลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาว่าในวันนี้กกท.โดยฝ่ายวิศวกรรมกีฬาผู้แทนจากสภาวิศวกรรมแห่งประเทศไทยและวิศวกรผู้เชี่ยวชาญจากกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานครได้เข้าทำการตรวจสอบและประเมินภาพรวมของอาคารต่างๆที่อยู่ในความรับผิดชอบของกกท.หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวานประกอบด้วยอาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษากกท.ราชมังคลากีฬาสถาน อินดอร์สเตเดียม สนามเวโลโดรม รวมทั้งอาคารที่พักนักกีฬา 200 เตียงและ 300 เตียงที่มีนักกีฬาทีมชาติเก็บตัวและฝึกซ้อมอยู่ในขณะนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักกีฬาทีมชาติและจากการตรวจสอบของทั้งฝ่ายวิศวกรรมกีฬากกท.ผู้แทนจากสภาวิศวกรรมแห่งประเทศไทยและวิศวกรผู้เชี่ยวชาญจากกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานครแล้วพบว่าภาพรวมโครงสร้างหลักของอาคารต่างๆนั้นไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดยังคงสามารถใช้ดำเนินงานและดำเนินกิจกรรมต่างๆทั้งปัจจุบันและในอนาคตได้ตามปกติโดยเฉพาะอาคารที่พักนักกีฬาทั้ง 200 เตียงและ 300 เตียงจึงขอให้นักกีฬาทีมชาติที่เก็บตัวฝึกซ้อมได้มั่นใจในความปลอดภัยเพื่อลดความกังวลและตั้งใจฝึกซ้อมเพื่อเป้าหมายต่อไปทั้งนี้กกท.ขอขอบคุณสภาวิศวกรรมแห่งประเทศไทยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญจากกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานครที่ให้ความอนุเคราะห์เป็นอย่างดีและเข้ามาร่วมตรวจสอบด้วยความรวดเร็วเพิ่มความมั่นใจให้กับทุกคนที่ใช้บริการในสนามกีฬาหัวหมากและกกท.จะดำเนินการตรวจสอบเรื่องโครงสร้างหลักของอาคารอย่างต่อเนื่องเพื่อความปลอดภัยของทุกคน